สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่การอัปเดตข่าวสารของฟุตบอลไทยก่อนอื่นนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของพวกเราด้วยนะครับ ก่อนเดินทีมชาติไทยนะครับอินโดอุ่นเครื่องอัฟกานิสถาน สมาพันธ์ฟุตบอล อัฟกานิสถานนะครับออกมาประกาศการเตรียมตัวสำหรับในการทำทีมนะครับเพื่อลงการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนะครับโดยมีการวางคิวนะครับที่จะเล่นอุ่นเครื่องสองเกมในช่วงปลายเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นี้เข้าสู่เส้นทางการคัดเลือกในเดือนมิถุนายนทั้งสองเกมนั้นเนี่ยจะลงทำการแข่งขันในกรุงดูไบประเทศ ยู เอ อี นะครับซึ่งคู่แข่งจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อาเซียนมีทั้งสองทีมโดยในวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนะครับ สองพันห้าร้อยสิบสี่ อัฟกานิสถานเนี่ยพบกับอินโดนีเซียแล้วก็วันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมอัฟกานิสถานพบกับสิงคโปร์สถานการณ์ของอัฟกานิสถานนะครับก่อนลงแข่งขันในเดือนมิถุนายนรั้งอันดับที่สามของกลุ่ม E ลงเล่นไปทั้งหมดห้าเกมมีทั้งหมดสี่แต้ม ส่วนทีมนำอยู่ในกลุ่มนี้ก็คือกาตาร์หกนัดมีสิบหกแต้มโอมานห้านัดมีสิบสองแต้มอินเดียห้านัดมีสามแต้มแล้วก็บังคลาเทศห้านัดมีอยู่หนึ่งแต้ม สำหรับโปรแกรมการแข่งขันนะครับที่เหลืออยู่สามเกมของอัฟกานิสถานในฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบที่สองกลุ่ม E ประกอบไปด้วยสามมิถุนายนนะครับที่พบกับอัฟกานิสถาน สิบเอ็ด มิถุนายนเนี่ยพบกับโอมานแล้วก็สิบห้ามิถุนายนพบกับอินเดียโปรแกรมการแข่งขันทั้งหมดนะครับที่เหลืออยู่กลุ่ม E เนี่ยจะทำการแข่งขันที่ประเทศกาตาร์ สำหรับข่าวต่อไป ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับเผยกุญแจสำคัญพาฮองอัญญาลายเก็บชัยให้กำลังใจโค้ชดานัง ซิโก้มีการเปิดเผยหลังเกมนะครับถึงกุนซือดานังว่าเราเป็นเพื่อนกันในชีวิตจริงแต่ในสนามเนี่ยเราต้องทำงานหนักผมบอกเขาว่าเขาต้องพยายามอย่างเต็มที่ที่มีเกมอยู่รออยู่ตรงหน้า ส่วนในเกมในวันนี้นะครับกุนซือของอัญญาลายเนี่ยได้กล่าวว่าดานังเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่งและก็เป็นเจ้าบ้านเราถูกกดดันจากแฟนบอลของอัญญาลายเราคงยังให้ความเคารพต่อคู่ต่อสู้อยู่มากเราต้องเล่นเกมรับในครึ่งแรกกุญแจสำคัญในเกมนี้คือแนวทางของเกมที่มีการป้องกันที่ดีเกมรับทำให้ได้สามคะแนนผมพอใจผมบอกผู้เล่นว่าถ้าคุณไม่เล่นเกมรุกเราอาจจะทำได้แค่เสมอหรือแพ้ นอกจากนี้นะครับซิโก้เนี่ยยังมีการเปิดเผยเพิ่มเติมว่าผมทำตามคำบอกของประธานสโมสรเราเล่นบอลได้ดีอย่างเดียวไม่พอเราต้องมีแต้มนั่นก็คือเป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ผู้เล่นของอัญญาลายเข้าใจปัญหาพวกเขาสามารถเล่นเกมใหญ่โดยที่ไม่ต้องกลัวทีมใดๆสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปนะครับของฮองอัญญาลายเนี่ยจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนำดิน เอฟ ซี ในวันจันทร์ที่ สิบสอง เมษายนนี้นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา สำหรับข่าวต่อไปครับ สมาพันธ์ฟุตบอลโดนบุกฟีฟ่าสั่งแบนปากีสถาน สหพันธ์ฟุตบอลนะครับนานาชาติหรือว่าฟีฟ่าประกาศลงโทษแบนสมาพันธ์ฟุตบอลปากีสถาน พี เอฟ เอฟ ห้ามเข้าร่วมการแข่งขันรายการนานาชาติที่ฟีฟ่ารับรองทุกรายการ นอกจากนี้แล้วเนี่ยยังระงับการสนับสนุนด้านต่างๆกับปากีสถาน โดยมีผลทันทีเนื่องจากปากีสถานนั้นถูกแทรกแซงการทำงานจากบุคคลของรัฐบาล และก็มีอิสระในการบริหารจัดการองค์กร ให้เป็นไปตามนโยบายของฟีฟ่าที่มีแนวทางในการดำเนินการอย่างชัดเจน ซึ่งการสั่งลงโทษแบนสมาพันธ์ฟุตบอลปากีสถานในครั้งนี้ของฟีฟ่านะครับนับเป็นครั้งที่สามของสมาพันธ์หลังตลอดระยะเวลาที่ผ่านมามีปัญหาเรื่องดังกล่าวมาโดยตลอด โดยการปลดล็อกโทษแบนนั้นนะครับยังไม่มีกำหนด ซึ่งในช่วงเวลานี้นะครับฟีฟ่าเนี่ยยังงดสนับสนุนด้านต่างๆต่อไปเกี่ยวกับความช่วยเหลือสมาพันธ์ฟุตบอลปากีสถาน ในขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ลงโทษในครั้งนี้ต้นตอมาจากการประท้วงในลาฮอร์ซึ่งกลุ่มผู้ประท้วงเนี่ยได้มีการบุกไปยังสำนักงานทำการของสมาพันธ์แล้วก็เข้าการควบคุมสถานที่ดังกล่าวทั้งหมด สำหรับปากีสถานนะครับปัจจุบันเนี่ยในแรงกิ้งฟีฟ่าล่าสุดนะครับรั้งอันดับที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ของโลก เกมนัดเป็นทางการฟีฟ่าล่าสุดของปากีสถานเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในศึกฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบแรก แล้วก็เกมนั้นเนี่ยพ่ายให้กับกัมพูชาไป หนึ่งประตูต่อสอง โดยทำเกมการแข่งขันที่ประเทศกาตาร์ สำหรับข่าวต่อไป เลื่อนเตะยูสลีกรอบคัดเลือกหนีโควิด มีการประกาศเลื่อนการแข่งขันฟุตบอลไทยยูสลีก สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ รอบคัดเลือกตามที่การกีฬาแห่งประเทศไทยในฐานะหน่วยจัดงานของรัฐ ผู้กำกับดูแลสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยได้ขอความร่วมมือนะครับ สมาคมกีฬาทุกสมาคมในการหลีกเลี่ยง และก็เลื่อนจัดการจัดการแข่งขันที่มีการรวมตัวกันของกลุ่มประชาชนเป็นจำนวนมาก เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ที่มีจำนวนเพิ่มสูงขึ้นในช่วงเวลาที่ผ่านมา ดังนั้นเนี่ยมีการป้องกันการแพร่ระบาดของโรค สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่จำเป็นต้องเลื่อนการจัดการแข่งขันฟุตบอลลีกเยาวชนรายการไทยยูสลีก สองพันยี่สิบเอ็ด รอบคัดเลือก รุ่นอายุไม่เกิน สิบสี่ ปี สิบหก ปี แล้วก็ สิบแปด ปีออกไปก่อน โดยทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย จะมีการประสานงานกับทางการกีฬาแห่งประเทศไทย แล้วก็จะมีการแจ้งกำหนดการจัดการแข่งขันให้ทุกสโมสรรับทราบอีกครั้งภายหลัง สำหรับข่าวต่อไป สั่งแบนเป่าเกมแพร่นกใหญ่สามเดือน คณะกรรมการโทษสั่งแบนวิทยาเจือจันทร์สามเดือนนะครับผู้ตัดสินนัดแพร่ยูไนเต็ดและก็ชัยนาทฮอนบินเหตุทำหน้าที่ผิดพลาดหลายเหตุการณ์ ตามที่สโมสรชัยนาทฮอร์นบินนะครับได้ส่งหนังสือร้องเรียนการทำหน้าที่ของผู้ตัดสินในเกมที่ชัยนาทฮอนบินพบกับแพร่ยูไนเต็ดที่สนามห้วยม้าสเตเดียมเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดมีนาคมที่ผ่านมาโดยในช่วงเช้าของวันนี้ที่ผ่านมานะครับทางด้านของคุณ ทัศน์ธีรพลนะครับรองผู้อำนวยการสโมสรชัยนาทเนี่ยฮอนบินพร้อมด้วยคุณวัชรศักดิ์นะครับผู้จัดการทีมชัยนาทได้เดินทางเข้ามาร่วมรับฟังผลพิจารณาโทษณที่ทำการสมาคมกีฬาฟุตบอลซึ่งคณะกรรมการนะครับก็มีการพิจารณาถึงวินัยมารยาทมีบทลงโทษผู้ตัดสินวิทยาเจือจันทร์นะครับในการพักทำหน้าที่ตัดสินเป็นระยะเวลาสามเดือนหลังจากผู้ตัดสินรายนี้ทำหน้าที่ได้อย่างผิดพลาดในเกมที่ห้วยมาสเตเดียมระหว่างแพร่ยูไนเต็ดพบกับชัยนาทฮอนบิน สำหรับข่าวต่อไปครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดมีการขยายสัญญาห้าแข้งลุยไทยลีก สำหรับห้านักเตะนะครับที่มีการต่อสัญญากับทีมสำหรับลงการแข่งขันในศึกโตโยต้าไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ประกอบไปด้วย กิติพัฒน์วงสมบัตินะครับลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นัดกับหนึ่งแอสซิสต์ การตะพงครับบรรดาศักดิ์ลงสนาม เก้า นัดอันนี้คือเป็นแข้งรายที่สองนะครับรายที่สามเป็นทศพรชูชินนะครับลงสนามไปทั้งหมด สิบห้า นัดจัดไปหนึ่งประตู รายที่สี่ครับ ภูมินิวัฒน์นะครับทุหาผู้รักษาประตู แล้วก็รายที่ห้าครับปภาวินสิริทองโสภาลงสนามไปทั้งหมดสองนัดสองคลีนซีท ทำให้ณปัจจุบันนะครับเชียงใหม่ยูไนเต็ดเนี่ยต่อสัญญากับนักเตะแกนหลักชุดรองแชมป์ไทยลีกสองไปแล้วทั้งหมดสิบห้ารายด้วยกัน ครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานในการทำคลิปต่อไปสวัสดีครับ